สวัสดีครับ อยู่เกม Respawnables นะครับ ผมก็เพิ่งเล่นได้ไม่นาน วันนี้จะมาเล่นสักสองสามตานะครับ ภาพบั๊ก ทำไมแหลกจังวะ ก็เกมนี้เป็นเกมในโทรศัพท์หาโหลดได้นะครับ เฮ้ยกูว่าอยู่โหลดเหี้ย ผมก็เล่นไม่ค่อยเป็นนะครับ รุ่นจะ โอ้ย ทำไมมันเก่งจังเลย โอ้ย เกมนี้ก็เหมือนพวก พี บี นะครับ มันเป็นแบบ third person หรือเขาเรียกว่าอะไร อะไรประมาณนี้ ไม่ ตายก่อน จบ ผมก็เวลนิดเดียวนะฮะ ได้แค่สิบหกตัว ต่อกันอีกแต่ในเกมมันค่อนข้างที่จบเร็วนะครับ ผมชอบเล่นด่านแรกสุดแล้ว เพราะด่านแรกบอสมันเกิดบ่อยนะครับ พอบอสเกิดฆ่าบอสได้ก็ได้ห้าทองมาฟรีๆนะครับ เล่นค่อนข้างที่จะยากเพราะว่ามันเป็นเกมในมือถือนะครับ เกมนี้เล่นคนเดียวก็ได้ครับเล่นกับบอท หรือจะเล่น multiplayer ก็ได้ เล่นให้เล่นเยอะๆนะครับ ทำไมยิงไป แต่งตัวเหมือนกันนี่บอกเฮ้ย เลือดจะเพิ่มขึ้นนะครับ เรื่อยๆ ถ้าเราไม่โดนยิง ทำไมมันยิงแรงจังวะ ตาย ตาย โอ้เกมจะจบแล้วไม่นะยิง เฮ้ย เวลอัพเลยเวลเจ็ด ปลดล็อกหน้ากากอ๋อใบไม้ อะไรอะ เออมาหาเล่นกับคนอื่นดีกว่า เออจะนานไปไหนอ๋อไม่มี เล่นคนเดียวก็ได้ โอ้ โอ้ย เล่นยาก นะครับเกมนี้ไม่ได้เล่นง่ายๆนะครับ มันชอบวิ่งเข้ามาใกล้ๆ เปลี่ยนปืนดีกว่า ชอบวิ่งมาใกล้ๆ วิ่งมาทำไมโอ้ เฮ้ยทำไมมันโยนแต่ระเบิดวะ เป็นอะไรกับระเบิดนักหนา ด่านนี้ไม่น่าจะได้ที่หนึ่ง ไม่มีใครมา มันยิงกันตรงไหนวะเนี่ย เกลียดมาก แบบนี้ โยนแต่ระเบิด อืม อะไรวะ อ้าว ได้ที่หนึ่ง ก็ประมาณนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ